สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่3นะคะ วันที่3ของเดือนตุลาคม ก็คือแต่ถ้านับจากวันที่ใส่ก็คือใส่วันที่29เนาะ ก็คือจะนับ1วันที่30นะคะ ใส่วันที่29ก็30 1 1 2 3 ก็ใส่ไอ้เต้าได้เต้าแฝดได้4วันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:11 น. 6:11 น.แล้วนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะมาทานยานะคะ ก็จะมี ยาตัวนี้ นะคะ รับประทานเช้าเป็นยาฮอร์โมนนะคะ ตัวนี้1เม็ด เช้าเย็นหลังอาหาร
กันยังโครเตอรอย
ต่อมา
แจ้งสนทนาด้วยยิ่งนัก
แล้วก็
หญิงผู้ดีบอกคิดถึงชายอื่นมิบังควร
ตอนเย็นก็จะมี
แล้วชายใดล่ะเจ้าคะถึงจะคิดถึงได้
เพนิโซโลน
ชายคู่หมาย
1เม็ด
ไอ้หญิงบ้านๆไปทำมะม่วงน้ำปลาหวานกัน
หลังอาหารตัวนี้นะคะ
ซัดเลย หมูกระทะ หมูกระทะ คุณพี่คะ
ก็จะเป็นเม็ดสีชมพูนะคะ
ถ้าอยากไปสัตว์กระทะร้อน คุณพี่คะ
เพนิโซโลนเนาะ ต่อมา
เอา
ก็จะเป็น
ถือว่าช่วยชีวิตคน
โพกิโนวา ตัวนี้นะคะโพกิโนวาตัวนี้จะทาน3เวลาเช้าเที่ยงเย็นเลยนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก่อนนอนก็จะเป็นตัวนี้ ยาฮอร์โมนทำให้ง่วง
กระเทือนของลูกตาจนมองไม่เห็นอะไรแล้ว
อันโตรเกสตานนะคะ โปรเกสเตอโรน เป็นฮอร์โมนโปรเกสเตอโรนนะคะ
นี่มือเกดไงคะ
อีก 3วันก็จะครบแล้วก่อนนอนนะคะ หมอนัดอีกวันที่6จ้า ตอนเย็นก็ทาน3ตัว ตอนเช้าเย็น3 ตอนเช้า4 แล้วก็ก่อนนอนอีก1นะคะ แล้วก็มียาสอดเหมือนเดิม
หมื่นท่านเป็นอะไร
ยาสอดก็สอดเช้า1 แล้วก็เย็นก่อนนอน1นะคะ
ท่านขอรับ
ตอนนี้กำลังอัดคลิป
ท่านขอรับ
นี่ก็จะมียาทั้งหมด ตรงนี้ มียาทั้งหมด4ตัวเลย นะคะ อันนี้นี่มาเป็นกำลังใจให้ด้วยของให้เต้าแฝดอยู่กับมามีนะคะ กินยากัน นี่มองเห็นไหมคะ เอาน้ำก่อนนะ
หมื่นท่านขอรับ ไอ้ม่วง เรือล่มขอรับ หมื่นท่านตกน้ำ ตอนนี้ยังไม่ได้สติเลยขอรับ
ค่ะ ปิดทำไมอ่ะ
เอายาที่ห้องข้าไปต้มแล้วมาให้หมื่นหัน ขอรับ
เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ ทานยาเสร็จแล้วตอนเย็นก็ ดึกๆก่อนนอนก็จะมียาก่อนนอนแล้วก็มีสอดยาก่อนนอนนะคะบ๊ายบายโอ้อาการวันนี้อัปเดตอาการวันนี้ก็รู้สึกว่า คัดเต้านม แล้วก็ปวดท้องจี๊ดๆเหมือนเดิมแต่วันนี้รู้สึกว่าทานอาหารเยอะท้องก็จะบวมๆนะคะบวมเยอะมากแบบรู้สึกแบบอึดอัดเลยนะคะมาอัปเดตกันวันที่6ก็จะไปหาหมอแล้วแล้วก็เราก็จะเดินทางกลับมุกดาหารกันนะคะแล้วก็สัปดาห์หน้าเราก็มาขอนแก่นอีกแล้วก็สัปดาห์ถัดไปคุณหมอก็บอกว่าให้มาดูสัปดาห์นี้ก็ไปตรวจดูน่าจะ เรียกว่าฮอร์โมนอะไร HCG ค่ะแล้วก็ถัดไปก็มาดูอีกแล้วจำได้แค่ว่าถัดไปอ่ะก็คือจะซาวดูแล้วว่าเขาจะติดไหมว่าจะติด สองก้อนจริงๆใช่ไหมตรงนี้นะคะ เรามาดูกันเลยบ๊ายบายค่ะอุ้ยมีอวดอย่าเพิ่ง มีอวดด้วยนะคะนี่
อวดตอน
อันนี้มีอวดอันนี้คือกระเพาะปัสสาวะน้องก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ ไม่ใช่น้องก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะนี่นะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเป็นกำลังใจให้เราด้วย
I was sitting at a cafe, staring out the window, dreaming of a love like fire. Every moment led me to something, but I never could get higher.